หวั่นไหวโอ้ร้องเพลงเก่งจังเลยไปฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามไปปลูกไว้ริมลำธาร น้ำฉันจะไม่หวั่นใครทำท่าเพลงนี้ได้บ้าง
ดูสิฉันไม่อะไรเนี่ยฉันไม่ไหวอ่ะ
ฮะ เออฉันไม่หวั่นไหวที่รัก
ฉันไม่หวั่นไหว
ใครทำเพลงทำท่าเพลงนี้ได้บ้าง
พ่ออ๋อพ่อ
ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวไหนทำตามคุณลุงดูดิอ่าทุกคนเอามือมาฉัน พูดตามนี้ฉัน
ฉัน
มีพระเยซู
มีพระเย
อ้าวอีนี้ดีกว่าฉัน มีพระเยซู
มีพระเยซู
ฉัน จะไม่หวั่นไหว
ไม่หวั่นไหว
ฉัน มีพระเยซู
พระเยซู
เก่งมากคนนี้ฉันจะไม่หวั่นไหว
ฉันไม่หวั่นไหว
ดังต้นไม้งาม
ดังต้นไม้
เออเวลายืนต้องสวยนะดังต้นไม้งามดังต้นไม้งาม <laughs> ฮะดังต้นไม้งามฮะดังต้นไม้งามนะแล้วปลูกไว้ริมลำธารน้ำไหนทำตามนี้ปลูกไว้ริมลำธารน้ำฉัน จะไม่หวั่นไหวอ่านะอาจารย์ถัดไปจะช่วยเล่นดนตรีดีกว่า อ่าเด็กๆพูดตามหมายฉัน มีพระเยซู ฉัน จะไม่หวั่นไหว ฉัน มีพระเยซู ฉันจะไม่หวั่นไหว ดังต้นไม้งาม อ่าทุกคนยืนขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนต้องนับหนึ่งสองสามก่อนใครลุกช้าเอามาเต้นกับลุงดูข้างนอกหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งใครลุกช้ามาเต้นด้วยนับหนึ่งถึงสามสอง สองครึ่งยัง ยังไม่สามเลยยังไม่สามเลยหนึ่ง สอง ยัง สองยัง สามเย้ ใครลุกช้าบ้างใครลุกช้ามาเต้นกับลุงดูอาจารย์สองสาม ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งามปลูกไว้ริมลำธารน้ำ ฉันจะไม่หวั่นไหวเอาไหม ฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวอ่ะฉันไม่หวั่นไหวฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้นไม้งาม ปลูกไว้ริมลำธารน้ำฉันจะไม่หวั่นไหวอีกครั้งหนึ่งได้ ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหว ฉันมีพระเยซูฉันจะไม่หวั่นไหวดังต้น ปลูกไว้ริมลำธาร ฉันจะไม่หวั่นไหวดีมากตบมือให้ตัวเองหน่อย